สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ ชุดสัก Dragon Fight B5 นะครับ จากร้าน Tattoo 9663อุปกรณ์ในชุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังสือพร้อมกระดาษลอกลายนะครับ มาปุ๊บ เครื่องตัวนี้ จะได้เครื่องทั้งหมด 4 ตัวนะครับ พร้อมกระบอกจับอีก 4 ตัวนะครับ ที่เป็นอลูมิเนียม ตัวเครื่อง 4 ตัวก็จะประกอบไปด้วย อย่างนี้เลยนะครับ 4 ตัวนี้แยกตามประเภทงานได้เลยนะครับ สามารถเดินเส้น ลงสีและทำเงาได้เลยนะครับ ทั้ง 4 ตัวแยกตามประเภทงานได้เลยครับ สังเกตง่ายๆครับ 2 ตัวนี้ไว้เดินเส้นเลยนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับงาน ตัวสีดำสำหรับงาน ลงยันหรือว่างานมินิมอลนะครับ ตัวนี้เส้นใหญ่นิดนึง สามารถใช้ได้นะครับ อีก 2 ตัวนี้ ถมสีกับลงเงาเลยครับ แยกประเภทเหมือนกันครับ ซื้อชุดเดียวได้ครบทั้ง 4 งานครับ อุปกรณ์ที่เหลือ ทั่วไปก็จะมีพวก โอลิง จุกยางก้านเข็ม อันนี้เป็นซัพพลายเออร์นะครับ เป็นหม้อแปลง ตัวนี้เป็นดิจิตอลนะครับ มาวัดให้ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มีกระบอก จับ นอกจากกระบอกอลูมิเนียมแล้วยังมีกระบอกพลาสติกแถมให้ครับสำเร็จรูปอยู่ มีน้ำยาลอกลาย น้ำยาทำความสะอาด มีจุกใส่สี สายเกี่ยว2เส้น แล้วก็ที่สำคัญครับมีเข็มให้50เล่มนะครับ เป็นเข็มรวมเบอร์ มีสีให้10สีนะครับ นี่เป็นใบตีสำรอง แล้วก็มีหนังเทียมแถมให้นะครับ ชุดนี้คุ้มมากๆครับ สนใจอย่าลืม inbox มาได้นะครับ ทาง Facebook tattoo9663.com นะครับ หรือ add Line ID นะครับ tattoo9663 ครับ เติมแอดนำหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ เติมแอดนำหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ